ผมทำงานในร้านสเต็กเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียมาระยะหนึ่งครับทำให้ผมชื่นชอบอาหารตะวันตก โดยเฉพาะประเภทสเต็ก พอผมกลับมาในไทยเนี่ยอยากนำวิธีการแบบปรุงอาหารแบบตะวันตกมาให้คนลพบุรีได้ทาน คัดสรรวัตถุดิบมีทั้งนำเข้าแล้วก็ในประเทศครับ พวกผักพวกอะไรพวกนี้ครับเราก็จะใช้วัตถุดิบในประเทศ หมูเราก็ใช้ในประเทศครับแต่จะมีเนื้อครับที่ผมจะนำเข้าจากออสเตรเลียมาครับผมผมให้ความสำคัญในเรื่องของวัตถุดิบครับการที่เราจะปรุงอาหารออกมาได้ดีครับวัตถุดิบต้องดี แล้วก็ต้องสะอาดต้องได้มาตรฐานครับไม่งั้นการที่เราทำออกมาเนี่ยอาจจะมีสารเคมีหรือใดๆที่มันเจือปนไปกับอาหารครับทำให้แบบส่งผลไม่ดีกับผู้บริโภค แล้วก็ กับตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราก็ทำอาหารทานเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ไปไปเดินตลาดเองครับไปเดินช้อปปิ้งไปเลือกสินค้าเองไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเราต้องคัดสรรวัตถุดิบก่อนเลย เราต้อง ดูว่าวัตถุดิบเนี้ยมาจากไหนวิธีการผลิตของเขาเนี่ยยังไงอย่างผมเนี่ยผมก็ถามว่าเอออันเนี้ยมันมาจากไหนเออมันเลี้ยงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราทำด้วยแล้วเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับพวกวัตถุดิบอะเราอยากรู้ที่มาเราอยากรู้ story ของมันอะไรเงี้ยครับความรู้สึกที่ได้ Q Premium ครับก็ก็ดีฮะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมาถูกทางแล้วอ่ามีทางภาครัฐเนี่ยเขาเข้ามาเขามาดูแลมาเห็นว่าเอ้ยเราใช้จริงๆนะแล้วก็ เพิ่มความมั่นใจให้กับแบรนด์เราด้วยว่าแบรนด์เราเนี่ยใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานจริงๆ ถ้าในมุมมองที่ทางภาครัฐเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจเรื่องพวกนี้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารเนาะผมว่าดีนะครับเพราะว่าเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราด้วยว่าแบบเฮ้ยเขาใช้วัตถุดิบที่ดีที่แบบปลอดสารนะมีทางหน่วยงานรัฐเข้ามาควบคุมดูแล มีการตรวจสอบด้วยว่าเฮ้ยเราใช้จริงๆนะของที่เราใช้เนี่ยมันปลอดภัยอ่ะมันไม่มีมันไม่มีสารตกค้างอะไรเงี้ยครับซึ่งลูกค้าก็จะได้มั่นใจด้วยว่าเราใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานนะสะอาดปลอดภัย ร้านจะเป็น Family Friendly ครับมาเป็นคู่ก็ได้พาเพื่อนมาสังสรรค์ก็ได้หรือจะมาเป็นครอบครัวก็ได้ครับเพราะเราก็จะมีอาหารให้เลือกหลากหลายครับ มีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งปลาไก่แล้วก็มีอาหารจานเดียวพวกสปาเกตตี้อะไรเงี้ยครับสลัดเราก็มีครับผมก็ถ้ามาที่นี่ก็ผมจะแนะนำเป็นสเต็กครับก็ถ้าถ้าทานเนื้อก็ดีแต่ถ้าไม่ทานเนื้อก็ผมก็จะมีเป็นเมนูเป็นปลาเป็นหมูครับถ้าเป็นสลัดก็จะแนะนำเป็นซีซ่าสลัดครับจะเป็นเมนูที่คุณลูกค้าสั่งกันเยอะ ครับผมเดี๋ยวจะวันนี้ผมจะสาธิตเมนูตัวหนึ่งคือสเต็กหมู สเต็กหมูพริกไทยดำ เดี๋ยวผมจะทำเป็นซีซ่าสลัดนะครับ ก็เราจะใช้ผัก cos baby cos เสร็จแล้วก็จะ จัดลงไปในจาน เอาว่าวัตถุดิบที่เราคัดสรรมา ค่อนข้าง ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็การปรุงการจัดการเรื่องการแบบการทำอาหารอะไรเงี้ยเราเป็นเชฟมืออาชีพอ่าเราไปปรุงให้คุณเอง แล้วก็นำมาเสิร์ฟจนถึงโต๊ะ ครับผมว่าอันนี้เป็นเป็นจุดขายที่ดี เป็นจุดเด่นของเราว่าเออเราลงไปดูแลการผลิตเองอะไรเงี้ยครับ ก็เรียบร้อยครับ เป็นสเต็กหมูซอสเกรวี่เสิร์ฟกับ เฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดผักครับผม ถ้าหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ ฟาร์มหลาย ๆ ผู้ผลิตเนี่ยครับให้ความสนใจ แล้วก็ใส่ใจกับการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานของทางรัฐเนี่ยพอเรามีสินค้ากระจายออกมาในตลาดมากขึ้นเนี่ยทางเลือกก็จะมากขึ้น เวลาเลือกซื้อวัตถุดิบครับให้เลือกใช้สินค้าที่ได้มาตรฐานครับมี ฉลากรับรองจากทางหน่วยงานของรัฐครับ เพื่อจะได้ยกระดับ วัตถุดิบในร้านอาหารขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับผม แล้วก็ถ้า ผ่านมาจังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอเมืองครับผมขอเชิญแวะทานอาหารที่ร้าน On the Grill Steak and Bistro นะครับผม ขอบคุณมากครับ